ความลับของการเป็นผู้นำ นั่นคือการผสานเทคโนโลยีเข้ากับความคิดสร้างสรรค์ เกิดเป็นสิ่งใหม่ที่เรียกว่า นวัตกรรม แต่การครอบครองนวัตกรรมเพียงอย่างเดียวคงไม่พอ สำหรับการรักษาตำแหน่งผู้นำ ความลับที่เราใช้ในการดำรงตำแหน่งผู้นำนั้น คือการรักษามาตรฐานการผลิตที่ต้องรวดเร็ว แม่นยำ ยืดหยุ่น เพื่อยืนหยัดได้อย่างมั่นคง แข็งแรงบนเส้นทางสายนี้ กว่า ห้าสิบ ปีที่บริษัท SUNARROW CITI ได้ก่อตั้งขึ้นณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น บนพื้นฐานของการให้ความสำคัญในกระบวนการผลิต ผสานกับความคิดสร้างสรรค์ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นำไปสู่การผลิตปุ่มกดบนโทรศัพท์มือถือ ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลก จนเป็นที่ยอมรับและเกิดความต้องการสินค้ามากขึ้นตามลำดับ ทำให้ SUNARROW CITI ตัดสินใจขยายกำลังการผลิต เพื่อรองรับตลาดในอนาคต โดยมีโรงงานในประเทศญี่ปุ่น สาม แห่ง และโรงงานในภูมิภาคเอเชียอีก สี่ แห่ง ซึ่งบริษัท SUNARROW CITI จำกัดประเทศไทย จึงได้ถูกก่อตั้งขึ้นจวบจนปัจจุบัน ในประเทศไทย บริษัท SUNARROW CITI จำกัด ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี มีพื้นที่มากกว่า สองหมื่น ตารางเมตร ถือเป็นโรงงานแห่งแรกที่ผู้บริหารชาวญี่ปุ่นได้ตัดสินใจลงทุนนอกประเทศ โดยได้รับการสนับสนุนการลงทุนจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน หรือ บี โอ ไอ โดยยึดค่านิยมและสำนึกทางจริยธรรมตามนโยบายของบริษัทแม่ ทั้งในเรื่องหลักการทั่วไป มาตรฐานและกฎระเบียบระหว่างชาติ ทำให้ SUNARROW CITI ได้รับการรับรองมาตรฐานต่างๆมากมาย ที่แสดงถึงความเป็นมาตรฐานในสาขาอุตสาหกรรมนี้ บริษัท SUNARROW CITI จำกัด มีอาคารผลิตทั้งหมด สี่ อาคารใหญ่ พร้อมพนักงานผู้เชี่ยวชาญในสายการผลิตกว่า หนึ่งพัน คน บนอุปกรณ์ เทคโนโลยี และเครื่องจักรที่ทันสมัย จึงทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่า ทุกชิ้นงานที่ถูกส่งออกไปจากเรา จะเปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพและคุณภาพอย่างที่เราตั้งใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์ของ SUNARROW City สามารถแบ่งออกเป็น ห้า ประเภทด้วยกัน คือ ผลิตภัณฑ์ยานยนต์ ผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ ผลิตภัณฑ์กลุ่มสื่อสาร ผลิตภัณฑ์เพื่อการบริโภค ผลิตภัณฑ์ด้านการจัดทำแม่พิมพ์ ซึ่งเราได้คัดสรรเทคโนโลยีอันทันสมัย เพื่อรองรับการผลิตที่มีมากขึ้นในทุกๆปี และมีการตรวจสอบประสิทธิภาพในการทำงานอยู่ตลอดเวลา ในส่วนขั้นตอนการผลิตยางซิลิโคน เรามีอุปกรณ์ที่ทันสมัยที่จะทำให้กระบวนการต่างๆในการผลิต ตั้งแต่การผสมยางซิลิโคน การตัดยางตามขนาดที่ลูกค้ากำหนด และการขึ้นรูปยางด้วยความร้อน สามารถสร้างชิ้นงานที่มีคุณภาพได้ทันทีที่กระบวนการผลิตสิ้นสุดลง การผลิตงานพลาสติก เริ่มต้นจากการฉีดพลาสติกขึ้นรูปตามลักษณะของแม่พิมพ์ที่มีอยู่มากมาย การพ่นสีหรือพ่นเคลือบเงาบนตัวชิ้นงานนั้น เรามีเครื่องจักรในการพ่นสีอยู่สองประเภท นั่นคือ สเปรย์ robot และ spray spindle เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า และเพื่อให้ได้งานที่ละเอียดได้มาตรฐาน ในส่วนของการเคลือบโลหะบนชิ้นงาน หรือ Metallizing นั้น เรามีทั้งเครื่อง Sputtering และเครื่อง Non-Conductive Vacuum Metallizing ไว้รองรับ เพื่อให้งานทุกชิ้นมีความสวยงาม และเหมาะสมกับการใช้งานของผู้บริโภค นอกเหนือจากนั้น เรายังมีกระบวนการพิมพ์สี และกระบวนการกัดด้วยแสงเลเซอร์ เพื่อให้ได้ชิ้นงานตามที่ลูกค้าต้องการ แผ่นกระจกทัชสกรีน อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ SUNARROW City นำเทคโนโลยีการผลิตสมัยใหม่มาใช้ ตั้งแต่การล้างกระจกด้วยเครื่องอัลตราโซนิกที่อาศัยแรงสั่นสะเทือนกระทบลงบนชิ้นงาน กระบวนการพิมพ์สี กระบวนการตรวจสอบหลังการพิมพ์ ซึ่งต้องตรวจสอบทั้งลักษณะภายนอกและระยะต่างๆของชิ้นงาน ซึ่งแต่ละขั้นตอนจะมีการตรวจสอบการผลิต รวมถึงการใช้เทคโนโลยีของแท็บเล็ตในการควบคุมกระบวนการผลิต ทำให้เราสามารถผลิตแผ่นทัชสกรีนที่มีคุณภาพ ตอบสนองความต้องการของตลาดได้เป็นอย่างดี นอกเหนือจากการผลิตแล้ว SUNARROW City ยังมีส่วนของการออกแบบและจัดทำแม่พิมพ์ รวมถึงการตรวจคุณภาพของวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ การจัดทำแม่พิมพ์นั้น SUNARROW City มีส่วนของงานออกแบบแม่พิมพ์ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์แบบ สาม มิติ การกัดเหล็กเพื่อสร้างแม่พิมพ์ การตัดเหล็กด้วยลวดไฟฟ้า และกระบวนการขัดผิวแม่พิมพ์ การตรวจสอบคุณภาพของชิ้นงานนั้น SUNARROW City มีอุปกรณ์การตรวจสอบที่มากมาย เพื่อให้ชิ้นงานนั้นตรงตามที่ลูกค้ากำหนด การวัดชิ้นงานตามการออกแบบนั้น เรามีเครื่อง ซี เอ็น ซี Microscope Microscope และ Kiloaster Meter ช่วยในการตรวจสอบ ส่วนการทดสอบชิ้นงานนั้น เรามีทั้งเครื่อง Micro Hardness Test เพื่อทดสอบค่าความแข็งของชิ้นงานที่เป็นยางซิลิโคน เครื่อง Click Test เพื่อทดสอบค่าการกดของชิ้นงานที่มีลักษณะเป็นปุ่มกด นอกจากเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้ว เรายังใส่ใจกับการพัฒนาศักยภาพของพนักงานทุกคน ให้เป็นทีมงานที่มีคุณภาพ ทั้งสวัสดิการพื้นฐาน การจัดเทรนนิ่ง อบรมเสริมทักษะในการทำงาน เพราะเรารู้ดีว่า คุณภาพชีวิตที่ดีของพนักงาน คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาและรักษามาตรฐานการผลิตของเรา กว่า ห้าสิบ ปีที่เรามุ่งมั่น สร้างสรรค์และดำเนินงานอย่างมืออาชีพ โดยมีเป้าหมายสำคัญคือ ตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างตรงจุด รักษาไว้ซึ่งคุณภาพและมาตรฐาน ดูแลคุณภาพชีวิตของพนักงานให้ดีที่สุด เราภูมิใจที่ทำให้วันนี้ เรายังคงเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งในอุตสาหกรรม เป็นส่วนหนึ่งของความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและสังคมโลก ในวันนี้และวันต่อๆไป